ไข่เติบไข่เติบพี่น้องฝนตกมานี่ ฝนตกประมาณตอนเวลา ประมาณบ่ายสามนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไข่เติบ ฝนตกรอบที่สองของปีพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่แล้งมาหลายเดือนละ ตั้งแต่เดือนกันยาฝนเศร้าตก จนกระทั่งเดือนนี้ฝนตกรอบที่สองไข่เติบไข่เติบ น้ำในน้ำท่าก็ พอได้อ่างกลางให้กลางนาอยู่เด้อพี่น้อง ไข่เติบอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ฝนตก น้ำอ่างนองละหลังจากที่แห้งแล้งมาหลายเดือนแล้วเดี๋ยวตะแลง ไปก้านอึ้งพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งอึ้งว่ามันละได้อยู่บ่ตะแลงก่อนพุ่นละจะขึ้นไปเบิ่งตะปู ไปเบิ่งตะพูพุ่นละพี่น้องเอ้ย การอึ่งภู มันตกอยู่แต่นาแต่ว่าอยู่ตะภูจักสิตกหรือไม่ตกเดี๋ยว แมลงจังละขึ้นไปเบิ่ง มีแต่ตกบ้านอื่นบ้านของเจ้าของพัด บ่ตกจ้าเธอพี่น้องเอ้ยสักกะตกมื้อนี้ล่ะ น้ำเต็มหนองเลย ก็พอได้ซุ่มซ่ำพี่น้อง เพราะว่าใกล้จะฮอด ต้นฝน เดือนพฤษภาแล้วก็ต้นฝน แต่ก่อนนี่ต้นฝนนี่น้ำในก็เต็มให้เต็มหนองเบิดแล้วล่ะ แต่ทอปีนี้นะแล้งแล้งหลายเลย พูน่ะเสียงฟ้าเริ่ม เสียงฟ้าเริ่มฟ้าดังพี่น้องเอ้ย ไปไปไปเข้าเข้าไป มาแล้วขวัญเมืองเอ้ยมาได้ เดี๋ยวจะตอนงูเข้าเคาะเข้านี่แล้วก็จะได้ซับ หญ้าพี่น้องไปซับหญ้าให้งู หญ้าก็ต้องได้เอามาแต่ที่พูละถ้ามาที่อื่น บ่ที่เจ้าของนี่บ่มีหญ้าเลย ฝนสกตก บ่ได้ไปเอาไก่ได้หญ้ากะ นี่นะ เอาหญ้ารวมมาฮือเดี๋ยวฝนตก จบดีฝนดินส้มดินส้มซ้ำดีคักแล้วก็จะได้เอาต้นกล้วยมาปลูกพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้เพื่อปีหน้าก็สิสบายเนาะจะได้ต้นกล้วยแล้วก็ต้นหญ้ามาให้พี่น้อง ปลูกไว้หลายๆกับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ เดี๋ยวมาเอาไปปลูกก็มาเอาได้พี่น้องเอ้ย ขอแต่ว่ามันหลายซะก่อน เป็นเพื่อเยอะขยายพันธุ์ก็จังมาเอานำก็ได้เด้อ ปลูกเพื่อพี่น้อง ไปไปไปเคาะเคาะ มัน เคาะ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 เร็วเร็วเร็ว ฟ้าก็ยังบ่ทันได้เศร้าดังอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ฝนตกแห้งเติบได้แต่ว่าไม่ได้จังหวะที่สิถ่ายเป็นฟ้าดังฟ้าเริ่มแห้ง เดี๋ยวก็สิไข่ๆได้จังน้อยก็เลย มาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกัน เดี๋ยวแมลงนี้จะไปก้านอึ้งพี่น้องเอ้ย ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ยย่านฟ้าดัง ดังบุมบัมบุมบัมมาแล้ว ถ่ายจักน้อย วิดีโอหน้าค่อยพอกันใหม่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อ